โอ้ยเด้นายพรรษาย้ายพายเหือลงแกงแสลงใจแต่สองคนเข้าตายเหือ ใจเอื้อเฟื้อก็เป็นผู้ชิงใส่ก่อนจะไปลงเหือ สั่งแต่ไปยังยิ้ม มองริมน้ำสาวงามสมสาวลังเพราะว่าเรือเต้นเนื้ออ้ายผ่านมา ลำข้างหน้านั้นแม่นเนื้อไปมองไปไกลคืองามตาที่ดีหาย เหืออ้ายก็ดูงามคำ เหืออ้ายก็ดูงามคำ ไปล่องเรือลอยลำมาตามนาวา สายตาเรามองสองฝั่ง ก็ยืนคนนั่งไม่มีเงาหอย ทำผมเสียหัวใจเลื่อนลอย เห็นสาวน้อยมายืนยิ้มยี่ยวน จนถึงแล้วนะเส้นปล่อย ยกเรือไม่น้อยไปเตรียมพร้อมยอมพี ร่างกายเหลือกำลังพี่มี พอถึงวันนี้เหมือนฟ้าบันดล คนเตรียมพร้อมเสียงปืนเล่นลั่นน้อย แจ้งแก่สาโซ่ส่งลำ เฮือแล่นจำสาส่งลงหนองไผก็ห้องเฮือตนบ่มีนี่ลูก สู้ต้องยึดเฮือเฮาที่หนึ่งไปก็สาบหน้าเส้นบาน สมจากบ้านมาแข่งตั้งให้หัวจะลอยลำพองพองเหลียวหาสู่ ดูขวาซ้ายคนหลายรอท่าพอ พี่ต้องปั่นฟ้าประสวง รักลวงไปดวงใจไม่แน่ รักลวงไปดวงใจไม่แน่ เดี๋ยวนี้ผันแปรไปนั่งเคียงคุณครู ศักดิ์ศรีของท่านมันรู้ สบตาคุณครูผมต้องมองเมีย เสียงกลองเพื่อนพ้องกระหน่ำ เฮาย้ำตบมือเกี่ยวกาว คนทุกคงจะมีเพียงเรา ที่มายืนเศร้าหัวใจเรรวน คำขวัญครูจำหรือไม่ คือผู้ให้จะไหนเป็นผู้เอา สิ้นแล้วหนอความรักเรา เห็นนงเยาว์ไม่กล้าแคม เมื่อของแชมเห็นเธอสมเสียนมายืนซึมฟังน้ำงามหน้าหมู่เฮา ตั้งแต่เช้าก็ว่าใส่แรงใจปัด พอไปเจอคู่ฮักเฮาเศร้าซ้ำ คำเคยเว้าเมาลืมลงง่าย ผมก็เป็นผู้แพ้ของแชมป์แต่เฮีย เสียรักแล้วบ่ได้ห่วงสองอาลงมายืนหน้าว่าเบิ่งลมที่คืน ไม่ชื่นหัวใจหวั่น รักหามันเหมือนฝันมีลาง คืนนี้หนอจนฟ้าสางคงมันเห็นแต่นางมานั่งเคียงคุณครู จะอยู่หรือก็จะอาย จะโดดน้ำตายกลัวคนเขาว่า คนรักเขาไม่แยแส ปัญหานี้แก้ได้หรือน้ำตา คิดไปก็น้อยในคุณค่า ศักดามันด้อยกว่าคุณครู คันเป็นสู่เอาแต่เพียงกูฮักน้องถึงแก่น แน่นางเอ้ย บาดแม่นครูเขาแต่งงาน บ่ต้องย้านแฟนเขาค่อยมอง บ่ต้องย้านแฟนเขามอง บ่จ้องเป็นตะถือว่ากูสมแล้ว กูเป็นสมแล้ว ให้หมอฟ้อนได้มั้ย บ่ หมอฟ้อนนี่